เอา สวัสดีครับมาดู JCB นะครับแม็คโคร JCB นะครับ มาช่วยงานต่อนะครับ อันนี้ผมขุดเองนะครับ เอา JCB ตักหน้าขุดหลังขุดนะครับ ขุดมาถึงนี่ครับ คงจะไม่ไหวไม่ทันนะครับก็เลย หัวหน้าเลยเอาแม็คโครมาต่อเลยครับต่อขุดยาวไปนู่นครับเทปูนข้างศาลาประชาคมนะครับ ขุดเทปูน เพื่อทำที่กักตัวนะครับ เทปูนเพิ่มนะครับ นานทีได้มาถ่ายแมคโครนะครับ มันมากจะลงแต่ JCB นะครับ ไป เต็มแล้วไปแคบหน่อยครับตรงนี้มีท่อพักนะครับ ก็จะต่ำกว่าพื้นปูนตรงนั้น20 เซนนะครับ ความกว้างก็เอาแค่ต้นไม้นะครับ ขอบยาวไปนู่นเลยนะครับ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจด้วยนะครับ เนี่ยหกล้อถอยมาแล้วหกล้อ ถอยมาก็จะแคบๆหน่อยแคบตรงท่อพักนี่นะครับ ตอนผมเอา JCB ตักหน้าขุดหลังขุดผมไม่ได้ถ่ายไว้นะครับ ในงานมันเร่งผมไม่มีเวลาถ่ายนะครับ งานเร่งครับรีบทำรีบเทปูนนะครับ ที่กักตัวจะได้เปิดนะครับ ส่งสัญญาณนะ กำลังเคลียร์นะครับ เอาเคลียร์ก่อนจะให้รถ หกล้อเข้านะครับ แคบนะครับ ก็ หลังก็จะติดต้นไม้นะครับ พาไปดูนะครับ จะถอยห่างแล้วแหละครับ ลมแรง อ๋อ แคบนะครับ แคบต้องทำใจนะครับ แต่ถ้าแคบขุดหน้าตรงอย่างเงี้ยก็ต้องแมคโครนะครับ แต่ JCB มัน ไม่ถึงอะครับ เราขึ้น6 ล้อยากด้วยนะครับ ไกล เบียดฝั่งนู้นหน่อยเบียดฝั่งนู้นน่ะ นะครับคนถูกลอตเตอรี่รางวัลที่1นะครับ12 ล้านนะครับ ถอยได้ถอยได้ พอ จบเที่ยวนี้ก็ ขอปิดคลิปนะครับ มันแคบนะ ต้องโยกไปโยกมาเนี่ย เดี๋ยวยางขี่กันอย่างเงี้ย ไปเลย มีท่อพักอีกนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วหกล้อจะถอยเข้าไปได้หรือเปล่า ค่อยๆทำนะครับ นี่ครับท่อพักเล็กๆนะครับ โอ้โหโอ้ เก็บขอบนะครับ แล้วใช้คนมาแต่งดีครับ ครับ ยาวไปนู่นนะครับ <laughs> ได้อยู่นะ แคบนะครับ คุณ อ่ะดูกันต่อ ดูนี่ครับหกล้อจะถอยเข้ามาแต่เราต้องเอื้อมนะ เอื้อมไม่สูงนะเอื้อมให้ไกลนะครับ ค่อยตักนะครับหกล้ออาจจะได้โยกก็โยกหน้าโยกหลังหน่อยนะครับ โยกรับดิน ต้องดูก่อนนะครับ แล้วแต่คนขับนะครับ ลุ้นตรงบ่อพักหน่อยครับรถให้รถเข้าไปนะครับ อันนี้ปุ้งกี JCB แท้เลยนะครับ มีโลโก้ JCB ด้วยครับ พักไว้ก่อนนะครับ นี่ครับพักไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ เพราะมันแคบมากนะครับ แคบนะครับเดี๋ยวจะจ้วงไปฝั่งนู้นไม่แน่นะครับ รอก่อน นายกมาแล้วครับ ใส่แมสก่อน ครับ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับก็จะดึงไปเรื่อยๆครับน่าจะเอาดินเอาไว้ตรงนี้ถ้าเข้าได้เขา คงจะเข้าฝั่งนู้นนะครับ น่าจะเข้าฝั่งนู้นนะครับ ดูก่อนนะครับ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ <laughs> โอ้หลายรอบเลย ฮะ ค่อยแต่งใหม่